เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
ชวนตรวจสอบแล้วปมนายกรัฐมนตรีแจกเงินพบหน้าห้องทำงานไม่มีกล้องวงจรปิด สั่งเลขาตรวจสอบข้อเท็จจริง ขณะการโหวตแก้รัฐธรรมนูญวาระ 3 ใช้วิธีการขานชื่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเปิดเผยว่าหลังจากที่นายวิสารเตชะธีราวัฒน์สสพรรคเพื่อไทยกล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกลางที่ประชุมสภากรณีมีการจ่ายเงิน 5 ล้านบาทได้ลงพื้นที่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดและไปตรวจสถานที่จริงด้วยตนเองนะคะแต่ปรากฏว่าทั้งหน้าห้องทำงานนายกรัฐมนตรีและสสคนอื่นไม่มีกล้องวงจรปิดจึงได้สั่งการให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรตรวจสอบหาข้อเท็จจริงอย่างละเอียดขณะเดียวกันนายชวนในฐานะประธานรัฐสภากล่าวถึงการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระ 3 ในวันที่ 10 กันยายนนี้โดยคาดว่าจะใช้เวลาน้อยลงประหยัดเวลาลง 2 ชั่วโมงจากการลงมติในลักษณะเดียวกันเนื่องจากเป็นการพิจารณากฎหมายเพียงฉบับเดียวโดยจะใช้วิธีขานชื่อเพื่อลงคะแนนรายคนและใช้การนับคะแนนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ต้องนั่งนับคะแนนเองค่ะ ต่อกันที่สุทินนะคะเชื่อรัฐธรรมนูญแก้เป็นบัตร2ใบบันไดขั้นแรกของการคืนประชาธิปไตยให้ประชาชนยก10เหตุผลประกอบขออย่าฉวยโอกาสคว่ำร่างค่ะ นายสุทินคลังแสงสสมหาสารคามรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือวิปฝ่ายค้านกล่าวถึงความสำคัญของการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะว่าในการแก้ไขในส่วนที่เกี่ยวข้องกับระบบเลือกตั้งให้กลับมาใช้ระบบบัตรเลือกตั้ง2ใบเหมือนรัฐธรรมนูญในปี 2540 และ 2550 รวมทั้งแก้ไขจำนวนสสให้เป็นแบบสสเขต 400 คน บัญชีรายชื่อ 100 คน ซึ่งถือเป็นบันไดขั้นแรกของการคืนประชาธิปไตยให้ประชาชน ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ พร้อมกับยก 10 เหตุผลประกอบ อาทิการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้นะคะ เป็นการแก้ไขตามความผูกพันของรัฐธรรมนูญ เมื่อมีการบังคับใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ก็มีปัญหาเกิดขึ้นจริงตามที่หลายฝ่ายทักท้วง ทำให้ได้พรรคเล็กพรรคน้อย ได้รัฐบาลผสมมากที่สุดที่ประชุมรัฐสภาจะพิจารณาในวันที่ 10 กันยายนนี้ แยกเป็น 2 ทางค่ะ คือถ้าผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาก็จะเป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบว่าจะเอาหรือไม่ ถ้าผ่านก็จะเป็นบัตร2ใบ สสเขต 400 คน บัญชีรายชื่อ 100 คน แต่ถ้าไม่ผ่านก็จะเป็นบัตรเลือกตั้งใบเดียวเหมือนเดิมค่ะพรรคเพื่อไทยมองว่าระบบเลือกตั้งที่เป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบได้รับการยอมรับจากประชาชนว่าเป็นระบบเลือกตั้งที่เหมาะสมกับสังคมไทยที่สุดที่บอกกันว่าพรรคเพื่อไทยจะได้เปรียบนั้นไม่น่าจะจริงและขอเรียกร้องให้สวและผู้มีอำนาจคิดถึงประชาชนบ้างเป็นต้นค่ะดังนั้นนะคะการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงขอให้ทุกฝ่ายคำนึงถึงประชาชนให้มากที่สุดอย่าขัดขวางการสร้างประชาธิปไตยและคืนโอกาสให้ประชาชน ฉวยโอกาสคว่ำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อต่ออายุรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้อยู่ในอำนาจต่อไปค่ะ ปิดท้ายกันที่อัจฉริยะงัดหลักฐานต้นตอคลิปอดีตผู้กำกับโจ้ใช้ถุงคลุมศีรษะผู้ต้องหาเสียชีวิตโชว์สื่อลั่นเป็นยศพันตำรวจโทไม่ใช่นายตำรวจชั้นผู้น้อยค่ะ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเปิดเผยถึงหลักฐานในคดีของพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือผู้กำกับโจ้อดีตผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์ที่ใช้ถุงคลุมศีรษะผู้ต้องหาจนเสียชีวิตค่ะว่าแท้จริงผู้นำคลิปวงจรปิดมาเผยแพร่นั้นเป็นนายตำรวจยศพันตำรวจโทเป็นผู้ส่งให้นายตำรวจยศพันตำรวจเอกไม่ใช่นายตำรวจชั้นผู้น้อยแต่อย่างใดค่ะซึ่งจากหลักฐานที่ตนมีนะคะคลิปดังกล่าวมีการถูกส่งตั้งแต่วันในช่วงเช้านะคะเวลา 8:45 น.ของวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะไม่ใช่นายตำรวจชั้นผู้น้อยเผยแพร่ในช่วงบ่ายตามที่มีการกล่าวอ้างของบุคคลอื่น เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าผู้เผยแพร่คลิปเป็นผู้กำกับคนเก่านายอัจฉริยะกล่าวว่าไม่ใช่ตำรวจชั้นผู้น้อยเป็นตำรวจระดับพันตำรวจโทพร้อมกับยื่นหลักฐานเป็นรายละเอียดการส่งคลิปผ่านช่องทางออนไลน์ในช่วงเวลา 8:45 น.ค่ะพร้อมระบุข้อความว่าภาพหลุดและตายคาห้องนายอัจฉริยะยังกล่าวด้วยนะคะว่าขณะนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับหลักฐานดังกล่าวแล้วพร้อมทั้งทราบแล้วด้วยว่านายตำรวจยศพันตำรวจโทคนนั้นเป็นใครค่ะ จบการเสนอข่าว 14:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.